สวัสดีครับพบกับรายการเรียมเกมเมอร์วันนี้เราจะมาเล่น Saints Row ต่อเลย กับภารกิจ Night Brain โอ้โหนึกว่าเล่นทอนอยู่เนี่ย นึกว่าดูหนังเรื่องทอน โอ้โอ้เฟล ติดใจตัดเลยครับ APS โอ้ คินซี่แม่งโหดเลย เลยไปเลยไปเลยเอาเฮ้ยมันมีลบรูปด้วย ลืมโอ้โห เท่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  ชื่อ เฮ้ยโอ้โห26 วิ อือฮะ โอ้โหเท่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 ไปเลย บังคับยากว่ะ เร็วเกิน เรียบร้อย หาแล้ว โอเคก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ